สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีเพิ่มยอด Follow IG ของเรานั่นเองนะครับผม ขั้นแรกนะครับผม เข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่า STESMM นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม สำหรับใครนะครับที่ขึ้นหน้านี้ก็เข้ามาติ๊กตรงด้านบนนะครับผม ลงชื่อเข้าใช้นะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกนะครับผมจะอยู่ด้านขวามือด้านบนนะครับผมสมัครสมาชิกนะครับ ติ๊กเข้าไปเลยเพียงแค่กรอกชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน 2 ครั้งนะครับอย่าลืมติ๊กตรงช่องสี่เหลี่ยมนี้กันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย สำหรับใครนะครับที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้วนะครับผมก็สมัครใช้งานด้วยบัญชี Gmail ได้เลยครับ พอลงทะเบียนอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดเข้าสู่ระบบได้เลย พอกดเข้าสู่ระบบแล้วนะครับผมขึ้นหน้าต่างแรกของจะอยู่ที่เมนูคำสั่งซื้อใหม่นะครับผมให้เราไปเลือกติ๊กตรงด้านบนนะครับผมแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมของผมก็จะเป็น IG นะครับ เข้ามาที่หมวดหมู่นะครับผมให้เลือกว่า เพิ่ม ผู้ติดตามนะครับผมนะครับผม ในส่วนของราคานะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นอันแรกนะครับผมก่อนสั่งซื้อนะครับผมก็อย่าลืมอ่านคำอธิบายกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย ในส่วนลิงก์นะครับผมเราไปที่หน้า IG ของเรานะครับผมกด Copy ลิงก์มา กดวางเลยครับ ในส่วนจำนวนนะครับผมก็คือจำนวนที่เราจะ เพิ่มผู้ติดตามของเรานั่นเองครับผมจะเอาสัก100คนแล้วกันเนาะ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับผมเพียงแค่7บาทเท่านั้นเองนะครับผมถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ พอตรวจสอบอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กดสั่งซื้อได้เลย พอกดสั่งซื้อแล้วนะครับผมก็จะได้รับคำสั่งซื้อของคุณเรียบร้อยนะครับผมก็จะขึ้นหน้าต่างเขียวๆแบบนี้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะครับผมหรือว่าเข้าไปดูที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้ครับผม สถานะก็จะขึ้นนะครับว่ากำลังรอดำเนินการ ส่วนนี้ก็จะเป็นลิงก์ของเรานะครับผม ส่วนนี้ก็เป็นปริมาณของเราที่เราปั๊มขึ้นนะครับผมสำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีเครดิตหรือว่ายังไม่ได้เติมเงินนะครับผมเข้าไปที่เมนูเติมเงินนะครับผม ทางเว็บไซต์ก็จะมีสแกน QR code ชิวเพย์ซองอปอ Wallet แล้วก็มี True Money Wallet นะครับผม ก่อนเติมเงินก็อย่าลืมอ่านคำแนะนำกันด้วยนะครับผมที่สำคัญเลย ทาง QR code นะครับก็มีโปรโมชั่นนะครับผมเมื่อเติมเงินครบ 2,000 บาทขึ้นไปนะครับผมรับโบนัสเพิ่มถึง 5% กันเลยทีเดียวนะครับผม เติมขั้นต่ำ10 บาทนะครับผมสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทนะครับผม สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาด้านเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้นนะครับผมเข้าไปที่เมนูตัวช่วยเหลือนะครับผม แล้วก็วางเลขออเดอร์ของเราแล้วก็พิมพ์ส่งข้อความหรือว่าส่งรูปภาพให้แอดมินกันได้เลยครับผมที่สำคัญเลย หรือว่าเข้าไปดูที่หัวข้อเรื่องนะครับผมอื่นๆนะครับผม ในส่วนเมนูของบริการทางเว็บไซต์นะครับผมเข้ามาดูกันได้นะครับผมมีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับผมส่วนขวามือก็จะเป็นคำอธิบายของเรทราคานั้นๆนะครับผมติ๊กได้เลยครับเข้ามาดูกันได้เลย มีให้เลือกเรทและราคากันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่หาแพลตฟอร์มไม่เจอนะครับผมให้มาเลือกแพลตฟอร์ม ด้านบนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น IG Facebook YouTube Twitter Tiktok ครับผมเข้ามาติ๊กตรงด้านบนได้เลยครับผม ในส่วนของใครนะครับที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับผมเข้าไปที่เมนูแนะนำเพื่อนกันได้เลยครับผม ทางเว็บไซต์นะครับผมก็จะให้อัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5% กันเลยทีเดียว เพียงแค่ Copy Link ของเรานะครับผมแล้วก็ส่งให้เพื่อนๆนะครับผมของผมก็จะลงทะเบียน 2 ครั้งครับผมรายได้รวมผมจะอยู่ที่ 1 บาทนะครับผมถือว่าเป็นการสร้างรายได้เสริมอีกช่องทางหนึ่งเลย เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูหน้า IG ของเรานะครับผมว่ายอด Follow ของเราขึ้นหรือยังเพียงแค่กด refresh 1ครั้งนะครับ นี่นะครับผมยอด Follow ของเราก็ค่อยๆเพิ่มทีละนิดแล้วนะครับผมอาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับผมเพราะว่ารันตามคิวนะครับผม แต่ว่ายอดถึงแน่นอนครับผมยอดที่เราจะปั๊มนี่คือถึงแน่นอนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจเว็บปั๊มไลค์เว็บปั๊มเพจนะครับผมเข้าไปที่ Google แล้ว search คำว่า SPESMM นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ